มาดูการ เขาเรียกว่าทำตกแต่งรูปไก่กันนะคะ เริ่มแรกเราจะทำเท้าก่อน จะใช้สีนี้นะคะ สีนี้นะคะ สีเหลืองทอง เข็มมา ก็เข็มมาแล้วก็ เสียบใส่ เราจะทำเท้าน้องก่อนนะคะ เดี๋ยวตรงนี้เราเอาออกดีกว่าค่ะ มันดูไม่เรียบร้อยนะ เอาออกดีกว่า สู้ๆค่ะ เสียงเพลงมันเข้าค่ะ หนูอยู่หน้าห้าง แล้วทีนี้หน้าห้างมันมีงานนะคะ เสียงอีกแล้วขออนุญาตปิดนะคะ แล้วก็เสียงเอาปืนกาวนะคะ เอาใส่เลยนะคะ แล้วก็อันนี้นะคะเอาใส่เลย แต่ว่าต้องกะ ปึ๊บ แล้วก็ใส่ นี่จะเป็นลักษณะนี้พอดีเลยค่ะ นี่ เหมือนไข่ไหมคะ แล้วก็เราก็จะมาท ปากน้อง เอาตรงกลางตรงนี้นะคะ ตรงกลาง แล้วก็ทำปากน้องเลยนะคะ แล้วก็เอาขึ้น นี่ น้องก็คือน้องจะได้ปากพอดี แต่ว่าอันนี้ก็คือให้น้องนิดนิดหนึ่งนะคะ นี่นะคะ ปากน้องเสร็จแล้ว แล้วก็ตัดได้ตรงนี้เลยนะคะ อันนี้ย้ายเข้าไปหน่อย นี่ค่ะ แล้วเราก็จะมาติดตาให้น้องกันนะคะ ติดตาให้น้องกัน เอาตานี้ดีไหมคะ จะได้โตๆ น้องตาโต น้องตาโตเกินไป เดี๋ยวเราเอาเล็กลงกันนิด ตานี้ดีกว่า ตาอันนี้นะคะ น้องนุ่นจะใช้อยู่ 8 มิล นี่นะคะ 8 มิล ตาสำเร็จรูป 8 มิล แล้วก็จะมีตัวนี้ด้วยนะคะ ตัวสำหรับขีบ คีบตัวนี้ คีบตัวนี้นะคะ แล้วก็มาใส่ตาให้น้องเลย ชึบ เราต้องกะระยะเอานะคะ กะระยะให้เท่ากันเอา นี่นะคะน้องเสร็จแล้ว นี่ น้องน่ารักไหมคะ นี่ ก็เอาปืนกาวออกได้เลย ถอดปืนกาวได้เลย เอาไว้ตรงนี้ก่อน แล้วเราจะมาถักหงอนให้น้องนะคะ เขาเรียกว่าหงอนหรือเปล่า ถักหงอนให้น้อง นะคะ ถักแบบนี้ หนึ่ง สอง ถักอย่างนี้ ถัก F นะคะ ถัก F3 แล้วก็ขึ้นโซ่ลง F จุดสอง F สอง F2 นะคะ แล้วก็ลง ถักเข้าไปอีกให้มันได้3ง่ามนะคะ ถัก X อีก แล้วก็ ลง ตัวนี้นะคะแล้วก็ตัววีเลยนะคะ แล้วก็ลูดเลยนะคะลูดเลย แต่อันนี้ก็คือ ยาวนิดนึง อันนี้ นี่น้องจะได้แบบออกน่ารักน่ารักหน่อยนึง ใส่นี่ให้น้อง เป็นลักษณะนี้ ค่ะอย่าเพิ่งใส่อันนี้ให้น้องก่อน โอ้ยอันนี้ออกมาด้วย เอาหงอนใส่ให้น้องไก่ นะคะ แล้วเราก็เอาอันนี้ มัดนิดนึง นะคะ มัดนิดนึง ให้น้องเขาอยู่ เป็นลักษณะนี้ ส่วนตัวนี้เราก็เก็บปลายไหมเลยนะคะ ดึงเก็บปลายไหม เข็มก็เอาเข็ม เอ้ย เข็มหายไปไหนเนี่ย เข็มหายอันนึง เดี๋ยวไปเอาเข็มยาวกว่านี้มาก่อนนะคะ อันนี้มันเหมือนจะอันนี้เอ๊บ แล้วก็มาตรงนี้กันนะคะ นี่ เราจะมาเก็บด้ายกันนะคะ ด้ายกันก่อน ด้ายกันก่อนนะคะ นี่ อันนี้คือการซ่อนด้ายนะคะ การซ่อนด้าย ก็ดึงลงเลยค่ะ อันนี้ต้อง โอ๊ย อันนี้ดึงไม่ได้ค่ะ อันนี้ต้องเอาใช้เข็มช่วย ต้องใช้เข็มโครเชต์ช่วยละ นี่นะคะ ดึงลง ก็จะได้หงอนให้น้องแบบนี้ค่ะ หงอนให้น้องแบบนี้ นี่ เดี๋ยวก็คืออันนี้เราจะเก็บรายละเอียดนิดนิดนึงนะคะ เก็บรายละเอียดนิดนึงค่ะ เข้าตรงนี้ แล้วก็จะมาโผล่อีกทีตรงนี้ ตรงนี้ มันจะโผล่ผิดที่ตรงนี้ดีกว่า นี่ อันนี้นะคะ ก็เอาตัวนี้ ก็โผล่ตรงนี้ นี่น้องน่ารักไหมคะ นี่ แล้วก็ตัดตรงนี้ได้เลย เดี๋ยวนิดนึง นี่เสร็จแล้วค่ะ รูปเป็ดของเรา นี่ สวยไหมคะ นี่ ขอบพระคุณค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ ขอบพระคุณค่ะ น้องเป็ด น่ารักน่ารัก